ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องของนโยบายของทางรัฐบาลนะคะที่มีการหาเสียงมาตั้งแต่ตอนที่เลือกตั้งนะคะก็คือเรื่องของนโยบายรถไฟฟ้า
ค่ะ
20 บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการทำแล้วใน
อืม
2 เส้นทางก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีนโยบายนี้นะคะออกมาเนี่ยก็พบว่ามีคนมาใช้งานเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับรถไฟฟ้า 2 สายนี้
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าสายที่ค่อนข้างใหม่ เปิดมาไม่นานเท่าไหร่ด้วยนะคะ มีการออกมาเปิดตัวเลขนะคะโดยอธิบดีกรมขนส่งทางรางนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์นะคะท่านก็ออกมาเปิดเผยเรื่องของว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ3วันเลยทีเดียวหลายๆท่านก็มีการเดินทางด้วย MRT กันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะใน2สายนี้นะคะก็คือสายสีแดงและสายสีม่วงนะคะสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงมีจำนวน คนมาใช้บริการนะคะก็คือ 22,317 คน นะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นจำนวน 5,946 คนหรือว่าเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 36.32 ค่ะในส่วนของรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่าสายสีม่วงก็มีผู้ใช้บริการจำนวน 44,417 คนในช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะแค่3วันเองนะมีคนใช้บริการเพิ่มขึ้น 6,880 คนเที่ยวนะคะก็เพิ่มขึ้นมาร้อยละ 18.33 นะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องของรถไฟฟ้าต้องบอกว่าช่วงเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะก็คือ3วันที่ผ่านมามีคนใช้บริการเยอะมากขึ้นทีเดียวนะคะ อย่างเช่นที่สายสีน้ำเงินนะคะมีผู้ใช้บริการเนี่ยจำนวน 360,000 กว่าคนนะคะเพิ่มขึ้นมา 30,000 กว่าคนทีเดียวนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 9.8 นะคะเนื่องจากมีสถานีเชื่อมต่อกับสายฉลองรัฐธรรมสีม่วงก็คือคุณขึ้นสายสีม่วงมาปุ๊บแล้วคุณก็มาต่อที่สายน้ำเงินนะคะที่สถานีเตาปูน และที่มีคนมาเยอะขนาดนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือสาเหตุมาจากเรื่องของการจัดกิจกรรมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา